สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับ คลิปนี้จะมาสอนดาวน์โหลดเกม Car Parking นะครับ ภาคสองนะครับ นี่โอเค เราไปดูกันเลยครับ ครับผมพอเข้าลิงก์มาครับ จะได้มาเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดไปเลยครับแล้วผมก็ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาในแอปแตกไฟล์ของเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดที่เราโหลดไปนะครับ คำว่าไอ้ Car Parking นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กดแตกไฟล์ไปเลยครับ โอเค กดไป ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็น epic นะครับ สองศูนย์สองห้า นะครับ โอเค แล้วกดแตกไฟล์ไปเลยครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วก็ติดตั้ง เอ พี เค ได้ตามปกติเลยนะครับ
โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จก็มาเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกไปกับเกมนี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย